สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ผมช่างโต้งนะครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับ เป็นงานซ่อมลำโพง Marshall ลำโพง Marshall Ableton นะครับนี่ นะครับ นะฮะอาการตัวนี้ก็คือ เปิดเพลงนะฮะฟังไปอยู่ดีก็ดับเองเลยนะฮะ ตอนนี้เสียบสายชาร์จ วิ่งนะฮะ เสียบสายชาร์จวิ่งนะ สถานะชาร์จนี่วิ่งนะฮะแต่ว่ากระแสไม่วิ่งนะฮะ เดี๋ยวผมขยับกล้อง นะครับนี่นะฮะ เสียบสายนี่ผมเสียบที่ช่องหนึ่งนะฮะใช้ช่องหนึ่ง นะฮะ คือสถานะชาร์จนี่คือวิ่งเลยนะฮะ แต่กระแสช่องหนึ่งนี่คือแบบศูนย์เลยนะฮะ ตัวนี้คือชาร์จไม่เข้านะครับ แต่เปิดได้ ไม่ได้แล้วฮะไปแล้วฮะโอเคนะครับผมนะฮะ <laughs> ดับไปแล้วนะครับโอเค เดี๋ยวแกะดูเลยดีกว่า อาการน่าจะหนักนะครับ อาการไม่ค่อยดี โอเคนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเริ่มเดี๋ยวจัดเลยเนาะนะครับ โอเคนะครับผมนะฮะ เนี่ย แท้นะครับตัวนี้นี่นะฮะแท้ ตัวนี้อาการนี่คือ ไม่ตรงไม่ค่อยตรงก็น่าจะตรงนะเกือบไม่ตรง คือลูกค้าแจ้งมาว่าคือแบบ อะไรนะเปิดเพลงไปสักพักแล้วก็จะดับนะครับตอนนี้น่าจะอาการน่าจะหนัก นะฮะ คือเปิดยังไม่ทันเปิดเพลงนะฮะดับไปแล้วนะครับ โอเคนะครับผมนี่นะฮะแท้นะครับบอร์ดแท้นะครับนี่ฮะ อุปกรณ์แท้หมดเลยนะครับตัวนี้ Ableton นะครับ ก็เดี๋ยว ต้องลองดูนะครับใช้เวลาสักพักหนึ่งนะฮะ เดี๋ยว ลองดูตัวเช็คแล้วก็ดูแก้ไขดูก่อนนะฮะเนาะเดี๋ยวไงเดี๋ยวมาสรุปอีกทีนึงนะฮะเนาะนี่นะฮะ เบื้องต้นเนี่ยดูบอร์ดไม่บอร์ดสวยใสเลยนะฮะไม่มี guideline ให้ดูเลยนะครับว่าจะให้ดูตรงไหนนะฮะ ตอนนี้นะฮะใส่ปิ้งเลยนะฮะ ยากอยู่นะครับ โอเคนะครับผมนะฮะหลังจากที่ใช้เวลาไปประมาณสัก 20-30 นาทีนะครับเนาะก็ คิดว่าน่าจะกลับมาใช้งานได้ปกตินะครับเดี๋ยวขอลองดูก่อนเนาะเมื่อกี้มันเปิดได้แล้วมันก็ดับไปเลยเนาะเดี๋ยวขอลองดูก่อน คิดว่าน่าจะกลับมาใช้งานได้ละเดี๋ยวเรา test กันเลยนะฮะ ใส่ยากอยู่ โอเคนะครับผมนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราลองดูนะครับเนาะ โอเคนะครับผมนะฮะเดี๋ยวลอง test กันดูก่อนนะครับ คิดว่า <laughs> น่าจะกลับมาใช้งานได้ปกตินะครับลองดูเลยครับประกอบดีเลย โอเคนะครับ ตอนแรกเนาะตอนแรกเราเสียบเนาะเสียบชาร์จมันกระแสชาร์จมันวิ่งเนาะนะฮะแต่ว่า ไม่ใช่สถานะมันวิ่งเนาะนะฮะแต่ว่ากระแสมันไม่วิ่งนะฮะเดี๋ยวตอนนี้เราลองดูกันนะครับ ตอนนี้นะครับ นี่นะฮะเรานี่นะฮะสถานะชาร์จนะครับวิ่งนะฮะกระแสชาร์จนะครับที่ช่อง1นะฮะนี่นะฮะ ตอนนี้ชาร์จอยู่ที่ 1.4 แอมป์นะครับโอเคนะฮะอย่างนี้นะฮะอย่างนี้ได้มาตรฐานแล้วนะครับอย่างเงี้ยตอนนี้กลับมาชาร์จได้แล้วชาร์จได้แล้วได้ปกติแล้วนะครับ ต่อไปก็อีกอาการหนึ่งก็คือ เปิดฟังเพลงนะครับแล้วก็ดับเนาะ แต่เมื่อกี้ของเราคือแค่เปิดแบบปุ๊บพยายามจะ connect เนาะมันก็ดับไปเลยเนาะยังไม่ทันได้ฟังเพลงกันเลยนะฮะ นี่ฮะลองเชื่อมต่อดูนะครับ นี่นะฮะ Ableton นะครับ โอเค โอเคครับผมได้แล้ว เดี๋ยวลองเปิดเร่งเสียง ตอนนี้ประมาณครึ่งหนึ่งนะฮะได้ นี่นะฮะเต็มนะฮะเดี๋ยวไปเร่งเต็ม โอเคนะครับผมนะฮะคิดว่าน่าจะกลับมาใช้งานได้ปกติแล้วนะครับก็เดี๋ยวเพื่อความมั่นใจเดี๋ยวเราเปิดทิ้งไว้นะครับดูกันนะครับเปิดไว้ยาวๆเลยนะครับ นะฮะ สวัสดีครับผมนะครับสวัสดีลูกค้านะครับตัวลำโพง Marshall Ableton นะฮะ กล่อง สีชมพูนี่นะฮะนี่นะฮะ เสร็จเรียบร้อยนะครับตัวนี้นะฮะ ตอนนี้มีแบตอยู่ครึ่งหนึ่งเนาะนะฮะสถานะชาร์จ การชาร์จ โอเคนะครับสถานะชาร์จปกตินะครับนี่นะฮะ นี่ฮะ ตอนแรกมาของลูกค้าชาร์จนี่คือแบบกระแสไม่เพิ่มเลยกระแสไม่วิ่งเลยนะฮะ กระแสชาร์จไม่วิ่งให้เราเห็นเลยนะฮะ0 แอมป์เลยนะตอนนี้กระแสไฟวิ่งเข้าแบตที่ 1.5 แอมป์นะครับสถานะชาร์จ ตอนนี้ชาร์จเข้าปกติแล้วนะครับตัวนี้กระแสได้มาตรฐานแล้วนะฮะ สักครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งก็เต็มแล้วนะครับโอเค ต่อไปอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องการเร่งเสียงเนาะนะฮะ ตอนแรกของลูกค้าผมลองเปิดดูเร่งเสียงแป๊บเดียวเนาะมันก็ดับแล้วนะฮะ โอเคนะฮะอันนี้ สุดเลยนะฮะ โอเคนะครับผมนะฮะก็คิดว่าน่าจะใช้ได้แล้วนะน่าจะจบละนะครับ เพราะว่าอาการตอนแรกมาคือมันค่อนข้างชัดเจนเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเพื่อความมั่นใจเนาะเดี๋ยวผมเปิดทิ้งไว้นะครับสักชั่วโมง2ชั่วโมงแล้วดูอาการเนาะนะฮะถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะฮะให้แอดมินเนี่ยจะส่งให้นะครับปิดเคสให้นะฮะจัดส่งงานให้นะครับขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ